มาล้างทำความสะอาดนะคะ ตะไคร้มันแห้งนะคะ ตะไคร้แห้ง มันก็จะแห้งๆเหี่ยวๆ แต่ ล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็แช่ไว้ให้มันชุ่มชื่น จาก ล้างตะไคร้ เดี๋ยวขยับนิดนึง มาก แช่น้ำไว้ก็จะสดชื่น ล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็แช่ไว้ให้มันชุ่มชื่น จะปลูกใหม่นะคะ ไปปลูกใหม่ อันนี้วันนี้ทำตะไคร้ล้างตะไคร้นะคะ ตะไคร้ที่ปลูกไว้นานมันก็จะ ต้นมันจะเริ่มเหี่ยวก็ต้องเอามาตัด ล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็แช่ไว้ให้มันชุ่มชื่น จาก ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชม ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ปลูกใหม่นะคะ ไปปลูกใหม่ ล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็แช่ไว้ให้มันชุ่มชื่น จาก สวย แต่เราปลูกไว้นานเกินนะคะ นานปีกว่านะคะ ปีกว่า ตะไคร้พันธุ์ขาว สดมาก สดมาก ล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็แช่ไว้ให้มันชุ่มชื่น จาก ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชม ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ในเวลาตัด สวยงามค่ะ ปอกตะไคร้ ล้างตะไคร้ เป็นตะไคร้พันธุ์ขาว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้ประภานีเอาตะไคร้ พอเราล้างแล้วแช่น้ำนะคะ แช่น้ำ มันก็จะสดชื่นนะคะ สดชื่น อันนี้วันนี้ทำตะไคร้ล้างตะไคร้นะคะ ตะไคร้ที่ปลูกไว้นานมันก็จะ ต้นมันจะเริ่มเหี่ยวก็ต้องเอามาตัดอันนี้วันนี้ทำตะไคร้ล้างตะไคร้นะคะ ตะไคร้ที่ปลูกไว้นานมันก็จะ ต้นมันจะเริ่มเหี่ยวก็ต้องเอามาตัดปลูกใหม่นะคะ ไปปลูกใหม่ ในเวลาตัด สวยงาม เกษตรกรทำทุกอย่างนะคะ ฝนตกแล้วก็นำไป ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชม ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ปลูกใหม่นะคะ ไปปลูกใหม่ มันจะแห้งมาก แล้วก็เป็นเชื้อรา ขึ้นขาวๆ พอเรานำมาล้างแบบนี้ก็สะอาดนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้ประภานีเอาตะไคร้ มาล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็แช่ไว้ให้มันชุ่มชื่น จากอันนี้วันนี้ทำตะไคร้ล้างตะไคร้นะคะ ตะไคร้ที่ปลูกไว้นานมันก็จะ ต้นมันจะเริ่มเหี่ยวก็ต้องเอามาตัด เกษตรกรทำทุกอย่างนะคะ ฝนตกแล้วก็นำไปอันนี้วันนี้ทำตะไคร้ล้างตะไคร้นะคะ ตะไคร้ที่ปลูกไว้นานมันก็จะ ต้นมันจะเริ่มเหี่ยวก็ต้องเอามาตัด มาก แช่น้ำไว้ก็จะสดชื่น ต้นมันจะอ่อนแอนะคะ ต้นมันจะดูเหี่ยวๆ แต่พอเราปอกแล้วล้าง ในเวลาตัด สวยงาม สวย แต่เราปลูกไว้นานเกินนะคะ นานปีกว่านะคะ ปีกว่า ตะไคร้พันขาว สดมากสดมาก ปลูกใหม่นะคะ ไปปลูกใหม่ มาก แช่น้ำไว้ก็จะสดชื่น มันจะแห้งแห้งมาก แล้วก็เป็นเชื้อรา ขึ้นขาวๆ พอเรานำมาล้างแบบนี้ก็สะอาดปลูกใหม่นะคะ ไปปลูกใหม่ นะคะ ปอกตะไคร้ล้างตะไคร้ เป็นตะไคร้พันขาว ต้นมันจะอ่อนแอนะคะ ต้นมันจะดูเหี่ยวๆ แต่พอเราปอกแล้วล้าง ทำความสะอาดนะคะ แล้วก็แช่ไว้ให้มันชุ่มชื่น จาก ตะไคร้พันขาว สดมากสดมาก เกษตรกรทำทุกอย่างนะคะ ฝนตกแล้วก็นำไปวันนี้ทำตะไคร้ล้างตะไคร้นะคะ ตะไคร้ที่ปลูกไว้นานมันก็จะ ต้นมันจะเริ่มเหี่ยวก็ต้องเอามาตัดนะคะ ปอกตะไคร้ล้างตะไคร้ เป็นตะไคร้พันขาว ในเวลาตัด สวยงาม ต้นมันจะอ่อนแอนะคะ ต้นมันจะดูเหี่ยวๆ แต่พอเราปอกแล้วล้าง เกษตรกรทำทุกอย่างนะคะ ฝนตกแล้วก็นำไป ปอก สวย แต่เราปลูกไว้นานเกินนะคะ นานปีกว่านะคะ ปีกว่า ล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็แช่ไว้ให้มันชุ่มชื่น จากปลูกใหม่นะคะ ไปปลูกใหม่ นะคะ ปอกตะไคร้ล้างตะไคร้ เป็นตะไคร้พันธุ์ขาว มันจะแห้งมาก แล้วก็เป็นเชื้อรา ขึ้นขาวๆ พอเรานำมาล้างแบบนี้ก็สะอาดนะ ล้างตะไคร้ เดี๋ยวขยับนิดนึง นะคะ ปอกตะไคร้ล้างตะไคร้ เป็นตะไคร้พันธุ์ขาว